ถือนม
ซื้อเอา
ทำนม
อุ้ยทำหนมทำอะไรดิ
พรุ่งนี้ป่ะพรุ่งนี้ทำ
ทำหนมอะไรพรุ่งนี้
เฮ้ถึงเงี้ยจ้ะนมซอม
ฮะ
นมจุกนมจุก
หนมมาใต้เหรอ
หมู
หนมมาใต้
จ้ะ
ใครจะทำ
หนูทำเอง
เองทำกี่โมง
ก็5 โมงกิน
อุ้ยมืดอ่ะ
จ้ะ
ตอนเย็นเลยนะ
จ้ะ
หนมอะไรหนมอย่างอื่นที่ป้ายังไม่เคยกินน่ะยายเฮือน ฮะ ที่ป้ายังไม่เคยกินน่ะทำให้ป้ากินมั่งดิหนมที่แปลกๆอ่ะ
ไม่เป็น ป้าไม่เคยหนูไม่เคยกินหนูก็ไม่เป็นทำ
อ้าวไม่เป็นทำได้ไงขนมบ้านเองอ่ะ
ตู้ พงพง ตู้ฮะป้า
หนมกอง
นมกอง
หนมกองยังไงวะ
กองแบบนี้
ขนมโดนัทเหรอ
จ้ะ ไม้นมกอง
โดนัทเหมือนไอเนียงมันทำอ่ะเหรอ เนียงใหญ่
ยัดเทิงกะ
ใช่ไหมที่ใส่น้ำตาลน่ะนะ
จ้ะ
เองเคยทำแล้วที่แปลกๆที่ป้ายังไม่เคยกินน่ะ
น้องทำไม่เป็น
เฮ้ยทำไมจะทำไม่เป็นวะ
เฮียตุ๊
พี่น้องคะป้าแก้วอยากกินนมแปลกๆบ้านกัมพูชาเนาะค่ะ พี่น้องคะ มาอยู่ไทยนานมาอยู่ไทยดนค่ะ มาอยู่ไทยดนค่ะ ป้าแก้วก็พยายามสิเรียนรู้ค่ะ พี่น้องค่ะ การอยู่การกินของเขาเนาะค่ะเนาะเขากินง่ายๆ พี่น้องค่ะ กินง่ายอยู่ง่าย ฮะ
ไอ้ทำขนมกินตั้งหมดคน
พรุ่งนี้วันอะไร พรุ่งนี้วันศุกร์
เฮ้
พรุ่งนี้วันศุกร์วันนี้วันพฤหัส
อ๋อ
พรุ่งนี้หยุดเหรอไม่หยุด
เฮ้ไม่หยุด
อ๋อไม่หยุด
ยัง
อ๋อทำตอนเย็นน่ะเหรอใครมาทำมั่งอะ
งานเลิกงานก็เสร็จไปทำนม
ก็นั่นแหละใครมาทำมั่ง
หนูทำเอง
อ๋อทำเองขนมมาไต่ค่ะ พี่น้องคะ ไต่แต่ละอันน่ะท่อแขนนี่กินกับบ่เมิดพี่น้อง นี่เลยค่ะ ชีวิตคนรับจ้างเนาะค่ะเนาะอาจจะลำบาก ลำบากกายแต่สบายใจเด้อค่ะ เด้อพี่น้องค่ะ
ลำบากกายสบายใจ
เออลำบากกายแต่สบายใจค่ะพี่น้อง ชีวิตจริงของป้าแก้วก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ พี่น้องค่ะ เฮ็ดงานแบบมีความสุขเฮาก็บ่เมื่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เออ ถ้าทำงานไม่มีความสุขนี่มันเมื่อยแต่ใดพี่น้อง เพราะว่ามันเยอะค่ะ มันบ่แม่นหน่อยๆค่ะ พี่น้องค่ะมาเกือบ200ไร่พุ่นนะ มันบ่แม่นธรรมดาเด้ค่ะ พี่น้องค่ะ เนี่ยเราก็สู้กับมันแบบนี้ค่ะ คิดพลังบวกเข้าไว้พี่น้องค่ะ นี่ละ เดี๋ยววันที่ 17
แม่บอกไอ้ตะลองกองนั่นนะแม่บอกไอ้
17 นี่ก็คนงานกลับมาหมดแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ วันที่ 18 ป้าแก้วก็สิได้ไปฮับเนาะค่ะเนาะ รับคนงานกลับมาทำงานคือเก่าค่ะพี่น้อง เพราะว่าป้าแก้วเฮ็ดบ่ทันค่ะพี่น้องค่ะ เออ ทำไม่ทัน มันหลาย เดี๋ยวป้าแก้วนี่ ใบแก่ ใบอ่อนออกละ เดี๋ยวมันแก่มันกลางแล้วป้าแก้วก็สิพ่นสารอีกรอบที่สองค่ะ รอบที่สองแล้วก็น่าจะหมดฝนเนาะค่ะเนาะ ถ้าหมดฝนแล้วก็คือโอเคซิกาเลตพี่น้อง ป้าแก้วก็สิมาถ่าลุ้นดอกว่าจะออกไหมปีหน้านี้ สิเป็นแบบใดพี่น้อง ถ่าเบิ่งเด้อฝีมือป้าแก้วพี่น้องคะ ว่าป้าแก้วคนนี้จะเก่งหรือเปล่า เก่งไหมยายเฮือน ป้าเก่งเนาะ โอ้ ไม่มีใครชม ชมเจ้าของพี่น้องคะ ส่ำนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ละ พาพี่น้องเบิ่งกะประมาณนี้แหละค่ะ บรรยากาศทำงานให้มีความสุขนะคะ ทุกคน เฮาสิได้มีเงินมีทองใช้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ